ที่วัดเลขธรรมกิจ ที่เขาเรียกกันว่าดินแดนแห่งกาลเวลา ตอนนี้เราเดินมาถึง ประตูอดีตนี่ก่อนที่เราจะเข้าไปเราต้องอธิษฐานตรงนี้ อธิษฐานเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรขอให้สิ่งที่ไม่ดีเสนียดจัญไรสัมภเวสี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีที่ไม่ติดตัวข้าพเจ้าเนี่ยอย่าได้ตามข้าพเจ้าเข้าไปในโบสถ์อย่าได้ตามข้าพเจ้าเข้าไปในอนาคต พอเราอธิษฐานทางด้านนี้เสร็จเราก็เดินตรงเข้าไปเลี้ยวซ้ายห้ามหันหลังกลับมามอง แล้วก็ขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์พอไหว้พระบนโบสถ์เสร็จปิดทองรอยพระพุทธบาทเสร็จเราไปอธิษฐานอีกทีคือประตูอนาคตซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม มองลอดออกไปเราเห็นศาลาแปดเหลี่ยมของรัชกาลที่ 5ก็คือก่อนที่เราจะลอดออกไปไหว้รัชกาลที่ 5หรือก่อนที่เราจะลอดออกจากโบสถ์เราไปอธิษฐานอีกรอบหนึ่งอธิษฐานเรื่องหน้าที่การงานการเงินขอให้ดวงเปิดบารมีเปิดโชคลาภเปิด วาสนาเปิดคือขอสิ่งดีๆแล้วเดินลอดออกไป สรุปแล้วคืออธิษฐาน2ครั้ง ครั้งแรกคือตรงนี้ครั้งที่2คือประตูทางด้านนู้น ประตูนี้คือทิ้งสิ่งไม่ดี และประตูนี้จะมีสัญลักษณ์ก็คือเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวพระอาทิตย์ตรงกลางแล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวความหมายก็คือข้างขึ้นข้างแรมของคนไทยเราเนี่ยแหละเห็นไหมครับนี่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแล้วก็พระอาทิตย์ตรงกลาง มันเป็นวัฏจักรคือการเวียนว่ายตายเกิดนะครับแล้วก็เป็นปริศนาธรรมด้วยคือเกิดแก่เจ็บตาย โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่พระเจ้าทรงธรรมมาหลบข้าศึกเขาเรียกว่าโบสถ์ลับแลหรือเมืองบางบทถ้าคุณโยมเคยไปที่วัดบางกุ้งสมุทรสงครามอันนั้นเขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดคือมีประตูเดียวข้าศึกไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ปืนใหญ่ไม่สามารถที่จะยิงได้แต่วัดนี้คือข้าศึกไม่สามารถที่จะมองเห็นหรือถ้าเกิดโยมไปวัดต่างๆของประเทศไทยโยมสังเกตได้เลยตามประตูโบสถ์จะต้องเป็นรูปเทวดารูปนางฟ้ารูปพระอินทร์รูปพระพรหมแต่วัดนี้นี่เป็นเครื่องหมายของกาลเวลานี่คือพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวและพระอาทิตย์ตรงกลางถ้าคนไม่รู้เนี่ยเขาคิดว่าอิสลามมาสร้างนะครับ นี่คือประตูหลังของโบสถ์คือวัดเนี้ยใช้กุศโลบายว่า ก้าวเข้าประตูหลังล้างอาถรรพ์ก้าวออกประตูหน้าเป็นสิริมงคลคือประตูอดีตเนี่ยเป็นประตูหลังของโบสถ์ แต่วัดเรากลับกันคือเข้าประตูหลังออกประตูหน้า เป็นกุศโลบายก็คือการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะไปหาแต่สิ่งดีๆในอนาคต พอเราเดินลอดออกประตูอนาคตไปเสร็จเราก็สามารถที่จะวนกลับเข้ามาถ่ายรูปตามจุดต่างๆได้เลยนะคุณโยมเห็นไหมครับ ตอนนี้หลวงพี่ก็ พาเดินออกมาเลยนี่นะครับ จะ นี่ส่วนตรงเนี้ยจะเขียนว่ารศ131เป็นปีที่บูรณะโบสถ์หลังนี้นะครับ แล้วก็เป็นปีที่เปลี่ยนจากรศเป็นพุทธศักราชด้วย วัดนี้เลยเรียกว่าประตูกาลเวลา เดี๋ยวจะพาไปชมรูปช้าง พาไปชมรูปช้าง พาไปชมรูปช้างตรงนี้เป็นช้างต้นโพ เห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นหางช้างช่องหน้าต่างเป็นขาช้างงวงช้างงาช้างอันนี้เป็นช้างต้นโพศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้เรานะ จะแปลกตาหน่อยคุณโยมนี่ต้องจินตนาการหน่อย พอเราไหว้พระตามจุดทุกจุดเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะไปตามจุดต่างๆได้ก็คือไปที่โบสถ์หลังใหม่ พอเราทำพิธีทุกอย่างเสร็จตอนนี้เราก็เดินมาฝั่งทางด้านนี้ตรงนี้เป็นมุมอันซีนคือจะเป็นรูปช้างต้นโพหรือเขาเรียกว่าช้างต้นโพศักดิ์สิทธิ์ ช่องหน้าต่างเนี่ยจะเป็นขาช้างส่วนทางด้านหน้าประตูอนาคตเนี่ยจะเป็นงวงช้างงาช้างส่วนทาง ศาลาเนี่ยจะเป็นหางช้างต้องสังเกตดูดีๆนี่ลักษณะนี่คือที่วัดเลขธรรมกิจ